สวัสดีครับนะสวัสดีครับ ก็ผมนุปู่เจ้าพระใหม่นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวพระน่าเก็บอีกหนึ่งรุ่นนะครับนะเป็นนะครับ เป็นรุ่นนะครับพัดยั่งยืนนะครับ เป็นรุ่นพัดยั่งยืน นะครับรุ่นนี้วัดสร้างนะครับนะ ก็เป็นพระปี63ใช่ปะ6เป็นพระปี64นะครับนะเป็นพระปี64นะครับกล่องก็เขียนว่า64ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมา แกะให้ดูนะครับแกะแบบว่าแกะเหรียญตัวอย่างนะครับนะพัดยั่งยืนเป็นเหรียญยืนรุ่นแรกหลวงพ่อพัฒน์นะครับ นะเป็นเหรียญยืนรุ่นแรกเลยนะครับของหลวงพ่อพัฒน์ ก็เดี๋ยว ผมจะ แกะให้ดูนะครับนะเดี๋ยวจะแกะเหรียญสัมมนาคุณให้ดูก่อนนะครับ ก็ดูกันแล้วกันนะครับ ไม่ค่อยได้ทำรีวิวช่องเลยตอนนี้นะครับเพราะว่าติดไลฟ์สดทุกวันนะครับนะไลฟ์สดก็นะครับนะข้างหน้า Facebook ได้เลยครับพิมพ์ไปเลยนะพี่ว่านุปู่เจ้าพระใหม่เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับนะครับสามารถนะครับเข้าไปดูได้เลยนะครับนะไลฟ์สดทุกวันนะครับ 1 ทุ่มนะครับนะจะไลฟ์สดพระหน้าเก็บพวกวัดสร้างพวกจุดวัตถุประสงค์ดีๆอะไรอย่างเงี้ยพี่ นะครับก็จะมีนะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยแล้วกันนะครับ แล้วก่อน เขาก็จะซีนมาอย่างนี้นะครับนะเขาก็จะซีนมา ซีนรวมมาเป็น3องค์ใช่ป่ะซีนรวมมาเป็น3องค์นะครับนะ นะครับ เดี๋ยวผม นะ เดี๋ยวผมจะ เปิดลังให้ดูนะครับ เปิดลังนะครับเขาว่าเนื้อเงินจะมีกี่เหรียญและชี้มาหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปดูกันก่อนนะครับนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้แหละผมจะไลฟ์สดรุ่นนี้แหละครับนะ ผมจะไลฟ์สดรุ่นนี้แหละนะครับก็ใครสนใจก็เข้าไปดูได้พี่นะ แกะลังเลยครับ เนื้อเงินไม่ชี้นะครับ เนื้อเงินไม่ชี้มานะครับนะเนื้อเงินจะไม่ชี้มานะครับ เป็นอย่างนี้เลยนะครับ เกร็ดความรู้ง่ายๆคือเอาชี้มานี่พี่นี่ครับชี้มานะครับนะชี้มา1นะครับนะชี้มา1เหรียญนะครับนะผมก็ใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องปิดกล่องแล้วก็เอาไปไลฟ์สดเหมือนเดิมนะครับ มีชี้มาอีกไหมเอ่ยขอดูก่อนนะครับนะชี้เนื้อเงินมา1เหรียญด้วยนะครับ number one แน่นอนนะครับ number one แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นพี่นะครับ วัดสร้างก็จะเป็นซีนประมาณนี้นะครับเป็นซีนใสมานะครับ ตามนี้เลยเดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูนะครับนะแกะเหรียญสัมมนาคุณนี่แหละนะครับแกะเหรียญสัมมนาคุณนี่แหละ นะครับ เหรียญแรกเลยนะครับ นะครับ วัดสร้างเราเก็บแล้วอุ่นใจพี่นะครับแล้วก็เป็นเหรียญที่แบบว่า นะครับ เวลาแท้ทันมาก็โอเคอะพี่นะครับ เหรียญแรกครับนะเนื้ออัลปาก้าครับนะอัลปาก้า นะครับเป็นอัลปาก้านะครับลงยาส้มนะครับ ลงยาส้มตอกออ่างชัดเจนนะครับนะ ครับ ตอกออ่างชัดเจน ดูนี่ก่อนนะครับนะเลขโค้ดอะไรเอ่ยเลขโค้ด667นะครับเลขโค้ด667นะครับเดี๋ยวผมจะ แกะ3เหรียญเลยนะครับแกะ3เหรียญเลยนะครับ แกะ3เหรียญให้ดูเลยพี่นะครับเพราะว่า ผมหายไปประมาณเกือบปีอะในช่อง YouTube นะครับก็เนี่ยแหละเดี๋ยวกลับมาเปิดให้ดูโอ้โหอัลปาก้าครับ นะครับเป็นเสมาหัวตัดนะครับอัลปาก้านะครับ นี่ครับ โอ้โห เลขโค้ด629นะครับนะเลขโค้ด629นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะแกะอีกเหรียญหนึ่งนะครับเหรียญสุดท้ายนะครับนะ เหรียญสุดท้ายครับ นี่ครับ เหรียญสุดท้ายนะครับนะรอดูครับ ลงยาชมพูนะครับเป็นอัลปาก้าลงยาชมพูนะครับนะเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูเหรียญชัดชัดชัดหน่อยนะครับนะ ครับเพราะว่า เรา ลูกค้าบางคนนะพี่นะครับนะเขาไม่เข้าใจนะครับว่าพระกระแสกับพระหน้าเก็บเป็นยังไง นะครับส่วนเหรียญรุ่นอย่างเงี้ยพี่นะครับนะพี่เก็บได้เพราะว่านะครับนะ ครับวัดสร้างด้วยนะครับแล้วก็เป็นตอนเนี้ยนะครับนะเขาเริ่มจะเก็บหาพระปี62 63กันแล้วพี่นะแล้วก็64นะครับ เพราะฉะนั้นพี่นะครับนะเหรียญเนี่ยสวยมากนะครับผมการันตีให้เลยพี่ดูดิครับ อันนี้เป็นกล้องสดนะครับนะ เหรียญจะเป็นนะครับด้านหลังจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นะครับที่ระลึกสร้างศาลา100 ปีนะครับนะ นะครับนะที่ระลึกสร้างศาลา100 ปีปี63นะครับนะนะครับที่ระลึกนะครับเนี่ยก็เนี่ยตามเนี่ยพี่สร้างศาลานะครับสร้างศาลา100 ปีนะครับเก็บได้ครับ นะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เก็บได้เลยนะครับผมแนะนำนะพี่นะผมแนะนำนะครับนะเดี๋ยวมาดูเหรียญที่2กันดีกว่านะครับเดี๋ยวมาดูเหรียญที่2กันพี่นะครับเดี๋ยวคนก็ปึ้มก่อน นะครับนะเป็น เอาเลื่อนมาเป็น 4K ก่อนนะครับองค์ที่2นะครับเป็นลงยาเขียวนะครับ ลงยาเขียว ก็นะครับ เก็บได้พี่ ดูครับ อันนี้จะเป็นนะครับลงยาเขียวลงยาจีวรนะครับนะ ลงยาเขียวลงยาจีวรนะครับ ความสวยงามก็ประมาณนี้พี่รุ่นวัดสร้างจะไม่คมขนาดนั้นพี่นะครับนะแต่ก็นะครับออกมาโดยรวมแล้วนะครับสวยมากนะครับหลวงพ่อพัฒน์รุ่นนี้นะครับ ก็ดูเลยพี่ นะครับสวยมากๆพี่นะครับนะครับ ก็รุ่นนี้เนื้อเงินน้อยหน่อยนะครับเนื้อเงินเหรียญเดียวแต่ที่รู้ๆพี่นะครับนะนอกเหนือจากเนื้อเงินก็เนี่ยแหละครับ เหรียญเนื้ออื่นก็เก็บได้พี่นะครับนะถ้าสมมุติว่าพระดีๆอย่างเงี้ยพี่ไม่จำเป็นต้องมีเนื้อเงินมาล่อนะครับให้ลูกค้าซื้อนะครับพระดีรุ่นดีนะครับนะเขาขายตัวท่านเองอยู่แล้วนะพี่นะดูครับ นะครับ นี่ครับ นะครับ พระปี63นะครับนะผมเอามารีวิวให้ดูนะครับนะเป็นพระน่าเก็บอีกรุ่นหนึ่งนะครับนะครับถึงเราว่าถึงออกมาแรกๆราคาจะไม่แรงหรอกพี่แต่เดี๋ยวหลังๆได้แหละนะครับนะมาแน่นอน นะครับผมก็ตอนนี้ผมเล่นแต่รุ่นที่วัดสร้างแล้วก็อะไรเงี้ยพี่นะครับนะก็เลยเอามาแบ่งปันให้ดูนะครับก่อนขึ้นไลฟ์นะครับนะโอเคนะครับก็3เหรียญนี้พี่ นะครับ3เหรียญนี้เลยนะครับนะผมการันตีเลยว่านะครับ อนาคตไกลแน่นอน นะครับเป็นเหรียญยืนรุ่นแรกหลวงพ่อพัฒน์ นะครับ นะครับวัดสร้างด้วย นะครับดูเลยพี่นะครับ สวยงามครับนะ นะครับถ้าใครสนใจนะพี่นะ ถ้าใครสนใจนะครับนะ ติดต่อนะครับสนใจจะดูไลฟ์สดดูอะไรนะ ปิดกระดานปิดด่วนอะไรเงี้ยพี่นะครับนะหรือจะสอบถามเรื่องพระนะครับ แอดนะครับนะ Facebook นุปู่เจ้าพระใหม่นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับครอบครัวนุปู่เจ้าทุกคนนะพี่นะนะครับ ก็มีพระมาแบ่งปันให้ทุกวันอ่ะทุกคืนนะครับนะทุกคืนแล้วกันนะครับนะ นะครับเอาไว้ เดี๋ยวรุ่นต่อไปจะมีรุ่นอะไรมาแนะนำเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับนะขอตัวไปก่อนนะครับฝากไว้อีกหนึ่งรุ่นนะครับนะพัดยั่งยืนนะครับ99หลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ